สวัสดีจ้ะพี่สมอ
แค่เริ่มสวัสดีกับน้องสร้อยฟ้า
สวัสดีจ้ะพี่เมือง
ครับสวัสดีกับน้องสร้อยครับ แล้วนี่ไม่หลบกันเลย
จะรีบไปไหนเลยจ้ะพี่ ยังไม่ได้ชมน้ำตกเลย ยังไม่เห็นสัตว์สักตัวเนี่ย น้ำก็ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้อาบเนี่ยแล้วจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนแล้ว
พันนี้แต่มึงแคบก็มึงหลบก่อนนะ อะไรวะ ว่าถ้ามึงแคบก็มึงหลบไปก่อนแต่ไอ้สัตว์หมา แล้วใช้ด่ากูเฉย อัมโบย กูไม่โอนเห็นเมือง ไม่โอนเห็นเปลือ ไม่โอนเห็นว่าคนชายไหนที่บ้าเหมือนมึง เห็นให้กูบ้าเปลือไม่บ้าเปลือล่ะ คนชายมาเที่ยวกับเด็กสาวมาที่กลางดงกลางป่า แทนที่เด็กสาวมันนี่เกิดความลังเลใจไม่ไหวใจแล้วชวนลูกคนชายลบเรื่นเดนนี่ไม่คนชายมาชวนเด็กสาวลบเรื่นกับมาบ้าแต่นั้นเนี่ย โอ้ไอ้เปรตนี่แรงอุบาทลาว อันมึงแรงบันดาลหมายความว่าเปลือ หมายความมาเปลือกับหมายความว่าน้องซอยน่ะมันจีเที่ยวเลย มันจีนุกเลยมึงอย่าลืมแต่เมื่อว่าเด็กสาวๆรุ่นนี้น่ะมันคิดไรโชว์แล้วนั่น คิดไรโชว์เปลือโอ้ไอ้สัตว์หมา น้อยสัตว์หมาเปลือมึงต้องเข้าใจกันนะเด็กหญิงกับรักเร่มิ้นทราบเลยกับมันนึกเรื่องผัวเลยเมื่อ อ๋อนึกเรื่องผัวแล้วซอย ก็นึกเรื่องผัวเลยกันมันนี่นึกเคยเลยกับมึงกับกูนี่แหละ เพราะเรายังกับสองคน อาจจะอยู่ในวัดพอแกกันพอแกตัดออกไปแล้วเพราะว่าแกมือเคยอยู่ทื่นแล้วนี่เน่งจ้ะ พอแกก็อยู่ตื้น แล้วทีนี้มึงกับกูสองคนนี่เล่เลยว่าเคยนาวานวะ เคยนาวานวะแต่ก็จะเล่กันแล้วมึงกับกูกูสาเทียบกูไม่ติดนั่น เพราะว่ามึงเมื่อเวลายิ้มเหมือนกับแผลขี้พูกกันนะเน่งจ้ะ ไอ้เปรตแล้วมึงอ่ะอ๋อกูนาวานวะเลยเมื่อป้าบอกกูแล้วว่าลูกแกเจ็ดเป็ดก้นกูนาวานว่าเบื่อนนะ <laughs> เหน่งแต่ไอ้สัตว์มา เหยียดแม่หม้อข้าวมันทูนหม้อแอกเลวอย่างบาเด็กเลย โอ้ไอ้เปรตนี่เต็มตายครบเดือนจนลูกเคยเนี่ย โอ้ไอ้สัตว์มา มึงต้องเข้าใจกันเนี่ยคนหญิงมันเหมือนกันนะครับบรรดาเพศบรรดาสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์คนสัตว์ไรตามใจ พอมีความเป็นสัตว์ขึ้นแล้วคนก็เหมือนพอถึง จังหวะปนั้นนะครับมันต้องการตัวผู้มันต้องการ สิ่งควายตรงข้ามเนี่ยทีนี้มึงต้องเข้าใจกันเรายังกันอยู่สองคนในเรื่องไรปล่อยให้คนอื่นนะ มึงต้องเข้าใจเลยมั้ยว่าน้องซอยมันเราเห็นมันมาละเอียดเอียด แล้วตอนนี้มันเล่นแก้ผ้าอยู่เลยนู้ก็กูโปรกูเห็นเรื่องมันแก้ผ้าในที่กูคิดว่าดีแน่ เลยเห็นไหมเลยแก้ผ้าเหมือนแถวหน้าภาคมึงอยู่นู้ เดี๋ยวนี้ตอนนี้มาเต็มเช้าเลยมารุมมาเท่าเนยโอ้ยแกไปนี่กูตีตายโห้งจริงหยัดแหม่มบ่ดิ อะไรจะมาเรือนี่เหรอ โอ้ตามใจมึงไปกับเอ๋ยเดี๋ยวกูไม่ไปนั่น
สมอ
ครับ
จะปล่อยให้น้องยืนคนเดียวหรือไม่คุยกับน้องบ้างเลยจ้ะพี่
ก็คุยนั่นนะแต่ว่าไอ้เมืองมันชวนแรงเสียก่อน
หมอขา
ครับ
น้องถามอะไรหน่อยนะแต่ให้บอกน้องตรงๆนะพี่
ในน้องซอยถามอะไร
สมอ
ครับ
น้องเต็มสาวหรือยังอะ
อะไรวะ
น้องสร้อยเนี่ยในสายตาพี่สมอเนี่ยน้องเต็มสาวหรือยัง
เห็นไหมไอ้สัตว์หมาเห็นไหมเห็นไหม มันถามว่ามันเต็มสาวแล้วไหมเต็มแล้วครับ
เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้วครับ
รู้ได้ยังไงว่าน้องเต็มสาวแล้ว
เห็นน้องไหวนมกัน <laughs> ไหวนม เหี้ยแหม่มเฮ้ยไอ้หมอคนยิงแต่ว่าผมมันเต็มสาวกันแล้วสรีระมันก็เกิดขึ้นมาตรงนั้น มันออกขึ้นมาเองมันออกขึ้นมาเองมันพูดขึ้นมาเองมันไม่ใช่ไหวนม ไม่ใช่มันกับไหวพ่มใช่ไหมหรือ
สมอ
ครับ
น้องเต็มสาวแล้วน้องสวยไหมพี่
สวยครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ
โกหกไหม
ไม่หกครับ
ถ้าสมมุตินะมอนะ
สมมุติ
สมมุติว่า เรานี่เป็นแฟนกัน
ไม่ผักสมมุติเอาจริงก็ได้ไหมพี่ ไม่ผักสมมุติเอาจริงก็ได้จริงวะ
สมมุติดีกว่าพี่ สมมุติว่าเราเป็นแฟนกันเนี่ยแล้วน้องอยากรู้นะ
อยากรู้ว่าหรือ
อยากรู้ว่า สมอเนี่ย บอกว่ารักน้อง รักตรงไหนน้องบ้างอะ คือน้องอยากรู้ว่าผู้ชายรักผู้หญิงเนี่ยเขารักตรงไหนบ้าง
ตอบแต่ผู้ชำนาญการ ไม่ต้องหันมาเลยกูจบ ต่อไปไอ้กูได้ยินกันดิ มันยังอยู่สองสามสิ่งครับนับอุบาทกันแล้ว
ตรงไหนบ้างเลยจ้ะพี่ บอกน้องได้ไหม
ผมไม่อ่านแหลงกับ
ทำไมอ่ะ
บัดสีปากครับ เพราะว่าแก่แล้วเอาปะนี่แต่ผมชี้เอากับมือดีว่าอุบาทนักเข้าไปเลย แรงไม่แรงชี้เอากับมือ
ได้เลยจ้ะพี่ตรงไหนอ่ะบอกสิ
สิ่งแรกที่ผู้ชายชอบในตัวผู้หญิงก็ติดตรง นั้น มายื่นชี้อยู่ตาคลองนี่ <laughs> ไปข้างล่างปั๊มนู้ไป มึงอย่ารุ่นกูไม่ใช่วัวชนดิล่ะ
ตรงไหนเลยจ้ะพี่
อันสิ่งแรกที่ผู้ชายชอบในตัวผู้หญิงก็ติดตรง นั้น
สมอ แก้มนี่เหรอ
ครับ
บอกน้องได้ไหมแก้มเนี่ยผู้ชายเขาไว้ทำอะไรอ่ะ
ที่แก้ม
ค่ะ
เอาไว้ดุมนะ
ไว้ทำอะไรนะ
ไว้ดุม
ดมยังไงอ่ะ
ดุมกับมุก เหยียดแหม่มจีบยิ่งบอกว่าดุมแก้ม เขาไม่เรียกดุมไม่โมเขาเรียกว่าจูบ มาเหมือนกันเนี่ยดุมกับจูบกับมูกตั้งกับพันนั่นนั่นเนี่ย
แล้วแหว่งที่สองไง
แห่งที่สองที่ผู้ชายชอบในตัวผู้หญิง
เจ้าค่ะ
ก็ที่ตรง นั้น
นี่เหรอ
มันเนี่ยตรงนั้นเนี่ยที่เนียงนั่นเนี่ยเนียงไม่จะนอกเข้าได้จะแหม ไม่รู้กูเห็นปองปองอยู่คนนึกว่าข้าวเปลือกมันไปข้าง ไอ้นั่นก็เรียกนม อะไรก็นมอันนั้นเลยนมคนยิง มึงแหลงไม่สุภาพ ไม่สุภาพเรือเขาไม่แหลงคำว่านม ไอ้คำ ว่านมนั้น ไม่สุภาพอ๋อแล้วคำสุภาพก็เรียกอะไรเขาเรียกว่าหน้าอก อ๋อหน้าอกจำไว้นะทีหลังอย่าแหลงนม ให้แหลงคำว่าหน้าอก หน้าอกโมยิงหน้าอกไข่ดาวหน้าอกนอกหัว อ๋อเรียกหน้าอกเรียกหน้าอกห้ามเรียกนม จำไว้นะ อ๋ออย่าเรียกนมให้เรียกหน้าอก ต่อเดี๋ยวเวลานั่งเลิกงานน้องล่วงชงกาแฟสัก10 แก้วใส่หน้าอกให้มากๆคิด ให้อันใส่นมเอา เห็นหน่อยอย่าเล่งนมโอ้ไอสัตว์หมา อะไรที่มันรือนี่อ่ะ มันก้นนมกันเลยปะนั้นโอ้ยแม่มไร
สมอ
ครับ
แล้ว แหว่งที่สามแม่
ต้อยลังมันกุ้งเดี๋ยวนะ ต้อยเชยข้าวไปตา มึงย่ารุ่นตา แห่งที่สามที่ผู้ชายชอบในตัวผู้หญิง
เจ้าค่ะ
แห่งที่สามที่ผู้ชายชอบในตัวผู้หญิงก็ที่ตรง อิลลัลลอฮ์ อิลลัลลอฮ์ ไอ้หม้ออุทานอกพระเจ้าหรืออยู่อิลลัลลอฮ์ไม่ใช่กูอุทานนะกูใช้ตัวตรงนั่น กูจีบอกกันเถียของกูตรงว่าของพ่อหลวงจบนั่น
ตรงไหนอะ
แห่งที่สามที่ผู้ชายชอบในตัวผู้หญิงก็ที่ตรง
ไม่เอาน้องมองไม่เห็นนะไกลเกินไป ใกล้ๆหน่อยสิ
ให้แค่เลย
เจ้าค่ะ ตรงไหนอะ
ตรง
อย่างนี้เร็วสิช้าๆ ตรงไหน
ตรง
เข้ามาใกล้อีกสิ
ให้แค่เลย
จ้า ตรงไหนอะ
ตรง
แล้วกลัวอะไรให้ถึงสิ
โอ้คนละที่คมหัวเขาไปรู้ เนี่ยกูย้ำเควบก็ให้มือไปเลยกับมันนั้น ผมก็เอ่ยผมก็เอ่ย
แล้วตรงไหนเหรอบอกสิ
ที่ตรง นั่น
สมอสะดือนี่เหรอ
ดื้ออีอัลโล เอาไปเหนื่อยอะดื้อไม่ใช่ดื้อเลย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดื้อเลย
ไม่ใช่เรื่องตรงไหนอะ
แต่ ตำว่าดื้อสักความมือนะมึงนะไม่รู้อีแม่มึงไอ้เปรต
อุบาทไอ้เปรต
อยู่ใต้แต่ดื้อนั่นเนาะ
ใต้สะดืออ๋อ นั้นแสดงว่าคนขาอ่อนแน่เลย
ไม่จ่าย พ้นเร็วลาว ไม่ใช่คุณขาโอนอยู่ระหว่างคุณขาโอนกระดือนั้น
ระหว่างคนขาอ่อน กับสะดือ แล้วตรงไหนแล้ว
ที่ข้างลาดที่สามแยกดอนยอนั้น <laughs> สามแยกดอนยอมึงเห็นมาที่สามแยกดอนยอก็ต้องมาเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันพับเลย ไอ้ตรงนั้นเนี่ยที่สามแยกดอนยอนั้น
สมอน้องรู้แล้วแหละ หมอขา
ครับ
แล้วตรงนี้น่ะผู้ชายไว้ทำอะไรนะ ตอบสิ
น้องถามว่าตรงนั้นผู้ชายไว้ทำไร
เจ้าค่ะ
น้องอยากรู้จริง
อยากรู้ค่ะ
ว่าผู้ชายทำพันปรือกันตรงนั้น
ใช่
ที่ตรงนั้น
ถูกต้อง
น้องอยากรู้
ก็บอกว่าใช่
กี่กันนะปูติตีกันตีฮัลลปะปนาดายฮูกาปตินาปกาลี ไอ้เหยียดแม่มรงปริ่งเค้ก หรือจริงเจ้า ไอ้หมอนี่เปลวไทยอันไม่ใช่กูโบฮัน รับมาตา ไอ้จะมั่มหรือนั่นตายห้องไปนี้ มากะตามปนันกับบังเหี่ยวอกมูกดูกัน นั่นน้องถามไม่รู้ไอ้ไร
เก่งจังเลยสมอไปอาบน้ำทางนี้แล้ว
เคลียไอ้เปรตไป อันนี้มือแรง แรงพี่น้องไปจะแล้ว ไอ้แรงพี่ปรือละมาถามกูใส่มึงไล่ทิ้งไงหมอ เหยียดแม่นี่กูไหวไม่แรงแล้ว กว่าป้ามึงจะว่าไม่เจ็ด ตามหลังกับกูจะว่าไม่ขอบกันนั่นแหละกูเหลือขอบแล้วนี่ ใช่มึงผิดไรทิ้ง นี่แกตายห้องนะยังมันจะแลกกับเด็กๆมืออยู่ปะนี้เลยกูโรนะมึงแรงว่าเหนือว่าใจมึงคิดหรือฮะมึงคิดอะไร เร็วเซยเลยพันปรือมึงผิดตรงไหนผิดไรทิ้ง มึงผิดไรทิ้งเอาตอนนี้กูในกับพันปรือเลยกับกูเตือนในฐานะที่ว่าเรานี่เป็นปิยมิตรคือมิตรที่ดีกัน มึงบอกว่ามึงเป็นคนอิสลามคนอิสลามเขาแข็งวันหนึ่งเขามายังเสียวันแต่หยัดแม่มึงกูไม่ได้ยินสักว่อตรงวัน เฮ้ใช่จะไม่ไปมัง ชูเรา เนี่ยพวกเบอร์ยี่มือชูเรามันอยู่ในหัวใจกูนั่นนะ ไม่ต้องนะแล้วมึงแค่อะไรกันนะเฮ้ มึงบอกกูวัด องค์อัลลอฮ์ถึงเป็นศาสดาของศาสนาอิสลามเนี่ยเขาห้ามเมียกินเหล้า หมูก็เมียกินแล้วมึงกินใส่ มึงกินไส เรียกกูกินมือเดยเองมึงหยุดใจมั้งหยุดอะ ยังยกเลยไอ้เปรต เล็กว่าชื่อไปแล้วนั่งกอมุ้ยบอกขึ้นจากเรือเฟอร์รี่สั่งข้าวหมูแดงซ่องจับ เคี้ยวคิดว่ามันเต็มเต็มกล้ามกินก็ไปใส่ กินใช้ แล้วหมูมือเดยอะมากูถามมันเนี่ยมันบอกว่าจงอะ อะไรก็ จง กูสงสัยเหมือนกันแต่มันบอกว่าจงบางไม่ใช่หมู แล้วจง <laughs> ไอ้หมอแล้วมึงไม่แล่มันเป็นเนื้อซ้ำชั้นก็มันบอกว่าจงทึกอะ จงทึก มึงอย่าแหลงแต่เมื่อมึงแหลงอุบาท มึงแหลงปะนี่มึงไม่ใช่ด่าแต่กูคนเดียวนั่นแต่ว่ามึงด่าคนแขกทั่วประเทศนั่น ฮะมึงด่านี่แต่สมมติว่าคนแขกยังอยู่มึงเขาจีโกรธมึงนั่นก็ไร โม่สู้เลยเลยหรือ นู่นท่ามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้วุ่นวายไม่เพราะโม่สู้ฮะที่ปลามีแยกดินแดนไม่ใช่เพราะโม่สู้มึงอย่าใส่หมูเลยไอ้สัตว์หมา คนที่มาเปรตบางคนกูไม่เคอะนั่นสมัยแต่เด็กจริงนั่นนะกูเคยทำอยู่มั่งแต่ในอยู่กูไม่เอาเลยกูไม่ปรำเลย สมัยแต่เด็กสมัยแต่เด็กก็กูทำอยู่มั่งแต่ในอยู่ไม่เลย แล้วก็สมัยที่มึงอยู่ที่ปัตตานีมึงเคยทำกูเคยทำกูเคยต่อเรือขาย แล้วต่อเรือขายแล้วมัน อีกวนบ้านเมืองเรือมันเกี่ยวไรอ๋อเรือกูไม่ใช่เล่นในเล่มาเล่นบนนนด้วย เรืออะไรอ่ะทำกับตาปูห้านิ้วก็ไอ้สัตว์มา เรื่องบ่อยเราก็หยัดแหม่มกันนั้น ในอยู่กูไม่ทำเดี๋ยว อันนี้มึงบอกว่าเป็นเพราะโมเราที่ประมีแยกดินแดนมึงเชื่อกูแต่เมื่อ กูรับประกัน 100% ว่าไม่แยก มึงเอาอะไรมารับประกันมึงเอาอะไรมาการันตีว่าเขาไม่แยกตราบใดที่มึงกับกูยังเดินตามหลังกันอยู่เลยประเทศนี้ไม่แยก ตราบใดที่ประเทศนี้ยังชื่อประเทศไทยแลนด์ไม่แยก ในมึงเอาอะไรมาเป็นเครื่องการันตี มึงยังเดินหลังกับกูยังตามหลังกันอยู่เลยประเทศนี้ยังชื่อว่าไทยแลนด์เลยเมื่อไทยอยู่ที่มึงแลนด์อยู่ที่กูเลยมันที่แยกกันทำไรอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามึงกับกูโกรธกันแยกกันไอ้นั่นเนี่ยไทยกับแลนด์แยกกันแล้วแสดงว่าอาจจะแบ่งดินแดนอ๋อจริง มึงอย่าแหลงแต่เมื่อมึงนี่แหลงเลยเอาเปรียบ ก็เอาเปรียบโมซูเนี่ยโมไทยพูดเนี่ยเอาเปรียบโมเราไม่แรงไรที่เลยแต่โมซูเอาเปรียบเกินเอาเปรียบมาตั้งแต่พระชุนุไอ้แนงลาจ้ะ อ๋อไอ้เปรตนี่ <laughs> ไหนล่ะพระกูเอาเปรียบไรทู่ฮะ เอาเปรียบทุกสิ่ง แม้แต่คำพูดแม้แต่ภาษานี่ก็เมื่อเอาของคนเราไปจ่ายเอาโมแขกเราไปจ่ายแล้วจ่ายแล้วไม่ขึ้นลบไหนใหญ่ไรที่กูเอาของทู่มาใช้ฮะคำว่ามาก็คำว่าป้านั่นมือของกู โอ้มากับป้านั้น มาคือพ่อกูป้าคือแม่กู โอ้แล้วสู้เอาไปจ่ายทำมาอะไรล่ะ ใส่สู้เรียกมาเปล่ามาปริงมาขามมาเฟื่องมาไฟใส่ไม่เรียกแม่ขามเลยสัตว์มา